สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับผมนุรถไถมือสองอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้พามาชมKUBOTA L1 265 ฉบับเต็มๆกันนะครับ วันนี้ถ่ายแต่วันเลยกลัวมืด เดี๋ยวเราเริ่มต้นจากด้านหน้าเลยนะครับ ด้านหน้าคันนี้เป็น L1 KUBOTA L1 265 เครื่องยนต์ 4 สูบ โฟวิล พวงมาลัยพาวเวอร์นะครับ มีใบดันมาให้ด้วย นี่ใบดันเรา เก็บสีให้ใหม่ รถคันนี้ต้องบอกกันว่าเป็นรถสีเดิมทั้งคัน มีเก็บสีเฉพาะ ใบดันกับสีตัว เดี๋ยวชี้ให้ดูว่าเก็บตรงไหนไปบ้าง สีล้อที่ท่านเห็นอยู่นี่นะครับขาวๆเนี่ยสีเดิม สีเปลือกที่ท่านเห็นส้มๆเงาๆนี่ก็สีเดิมนะครับ สีเดิมทั้งคันแล้วที่เป็นสีส้มๆมายกเว้นชุดใบดัน นี่ครับ ใบดันหน้า ใช้น้อยนะครับ มุมดูนะมุมยังคมยังเต็มอยู่เลย ใช้น้อย ใบดัน อัดบูทอัดสลักใหม่ละแน่นเปลี่ยนซีลกระบอกไปเรียบร้อยละ พร้อมใช้งาน นี่ ด้านหน้านี่ก็จะเป็น ยางนี่7ขอบ16นะครับ7ขอบ16นี่ ยางนี่ดอกยังแทบจะเต็มอยู่นะแต่มีแตกรายงานอย่างนี้ใช้ไปอีกได้อีกนานเลย แค่มีรายงานข้างนอก ไล่มาฮะ พวกชุด ยางพวกอะไรนี่ยังอยู่ดีอยู่ครบนะครับ ยางขาคลัตช์ขาเบรก รถสภาพค่อนข้างเดิมดีเลย คันนี้ ไมล์ 3,000นะครับ ไมล์ 3,080 ชั่วโมง เบาะเปลี่ยนให้ใหม่หางธรรมดานะครับ หางธรรมดาระบบธรรมดา control ใบดันนี่ control ใบดัน นี่เป็นหาง ตัวนี้จะเป็นคันเร่งมือ คันเร่งมือ นี่ก็จะเป็นเกียร์1 2 3 4 1เนี่ย1 2 3 4อันนี้เป็นสวิตช์ต่างๆนี่อันนี้เป็น PTO คันนี้เป็น PTO 4 speed นะครับ4 speed ตัวนี้ปรับ หาง วางช้าวางเร็ว นี่ยางหลังเป็นยางเดิมติดรถนะครับ Made in Japan มาเลย สีเดิมๆไม่ได้ทำนะครับ สีขอบกระทะนี่ ส่วนยางนี่ยาง Made in Japan ดูฮะยางยังใช้ได้อีกนานเลยเห็นอย่างเงี้ย สีเดิมๆฉ่ำๆเงาดีนะ สีที่เก็บไปให้ก็คือสีเปลือกสีตัว ที่เป็นชุดเนี้ยเก็บไปให้นะครับ เพื่อความสวยงาม รูสลักไม่ตัดต่อ โซ่ใหม่ ซ้ายขวาเลย PTO โนมุม PTO ฮะ PTO ยังคมๆอยู่นะครับ เก็บซีลไปเรียบร้อยแล้วซีลล้อหลังซ้ายขวาซีล PTO เก็บให้พร้อมใช้งานมากที่สุดนะครับคันนี้ ยางฝั่งนี้ก็เช่นเดียวกัน 12.4 ขอบ 24 สีเดิม ไล่มา ขาเบรก ไอ้ขาคลัตช์ นี่น้ำมันเฟืองท้าย เห็นกันไหมเอ่ย น้ำมันเฟืองท้าย ใสๆเลยนะครับ รถออกจากวังทองแท็กเตอร์ออกใช้งานไม่นานคันนี้ ออกมาแล้วก็ใช้งานไม่นานเนี่ยไม่มีผุนะครับ ชุดที่นั่ง สวยสมบูรณ์ เกียร์ก็เข้าง่าย ยางเช่นเดียวกัน7 ขอบ 16 ดอกแน่นๆนะครับ เดี๋ยวเปิดฝาข้างให้ชมกันเลย หม้อแบตที่เราให้ไปเป็นหม้อแบตใหม่นะครับไม่ต้องกลัว หม้อแบตใหม่สีเสื้อสูบสีอะไรพวกนี้เรา สีสันพวกนี้ที่เห็นเนี่ยเราเก็บไปให้ สีสวยครับ เก็บไปให้อย่างดีเลย เปลี่ยนใบพัดลมหม้อน้ำไปให้ เก็บให้ครับเครื่องยนต์4 สูบเครื่องดีเลยคันนี้ ฝั่งนี้ โดยรวมแล้วรถสวยครับ ประมาณนี้ เดี๋ยวลองติดเครื่องให้ดู ฟังเสียงเครื่องดูน้ำดูอะไรฮะ ติดง่ายครับเครื่องยนต์เล็กนะครับคันนี้ ไม่ต้องเผาหัว เนี่ยสี เงาเงาช่ำๆ น้ำวนดีนะครับ น้ำวนดี เดี๋ยวพาดูไอระบาย เครื่องเสียงนิ่มนะฮะ ขออนุญาตเช็ดหน้ากล้องแป๊บหนึ่ง เครื่องยนต์ไม่มีไอระบายเลยนะครับเบิ้ลหน่อย อ่ะเดี๋ยวดูหางหลัง วางลงแบบธรรมดาพออ่ะวางลงไม่ต้องเร่งไม่ต้องอะไรเลยอ่ะวางลง ถ้าช้าไปก็ปรับที่ตัวใต้เบาะได้นะครับ นี่ให้ลงไว ขึ้นลงไวปกตินะครับ ว่าง โอเคหางนี่ แขนนี่ลูกหมากเดิมๆในก็หูในก็เดิมนะครับ PTO มีทั้งหมด4 speed เดี๋ยวลองปั่นให้ดู 1 2 3 4โอเค เกจน้ำมันใช้ได้นะครับ เกจน้ำมันเกจความร้อนใช้ได้หน้าปัดขึ้นนะ ไฟ ตัวนี้ก็ใช้ได้ ไฟบอกตำแหน่งเกียร์อาจจะมองไม่เห็น อะไรนะ เปิดให้ดู มองไม่เห็น อ่ะ โอเค อยู่ อ่ะเปิดไฟเลี้ยวหน่อย เลี้ยวขวาหน่อย เดินไฟให้หมดนะฮะติดอ่ะไฟต่ำ ไฟสูง เลี้ยวฝั่งนี้หน่อย เลี้ยวติดแต่ดัง แน่แต่เสียงน่ารักเชียร์ อ่ะ ลองฟังอันนี้ โอเคเดี๋ยวลองวิ่งให้ดูครับผม ลองวิ่งให้ดูกันครับ ฟังเสียงเกียร์เสียงท้ายกันอีกรอบนะครับ รอบนี้เรารีวิวแบบใจเย็นๆเลย เกียร์ท้ายนิ่มเงียบนะครับไม่หอนไม่ดังนะครับ ฟังดีๆไม่หอนไม่ดัง กลับมาแล้ว โอเค อันนี้ฮะ กลับมาแล้ว ฟังเอานะครับเสียงเกียร์เสียงท้ายผมว่านิ่มเงียบไม่หอนไม่ดังนะครับ ฟังเสียงครับผมเสียงเกียร์เสียงท้าย เนี่ย ตั้งเบรกได้ฮะอีกล้อนะให้เบรกพร้อมกัน2ล้อ เดี๋ยวคลายให้ โอเค ลอง four เลย ลอง four wheel ให้ดูหน่อย นี่ก็ได้ ตรงไหนก็ได้อ่ะลอง ตรงนี้ก็ได้ อ่ะลองเลย อันนี้เพลาเดียว ถอยมิกถอยมิกถอยมิก ใส่ four เลย ใส่ four นะฮะ นี่ใส่ four ถอยขึ้นมาถอยเลย ใส่ four กันใส่ four เปลี่ยนเป็นดันให้ดูได้ไหมขอดันฟุตบาทให้ดูหน่อย เดี๋ยวลอง four ฮะลอง four ลองดูหน่อย เดี๋ยวลองให้ดูครับผมโฟวิน อันนี้พวงมาลัย power นะครับ ขับง่ายครับคล่องมือ นี่ ลองให้ดูกันเลย อันนี้ไม่ four ป่ะ ไม่ four ใช่ไหมเนี่ยมาลอง อันนี้ไม่ four นะครับเพลาเดียว พอ ใส่ four เลย อันนี้ four นะฮะ โอเค ปลดเลยปลดเลย ปลด ฝากไว้ด้วยครับกับKUBOTA L1-265 ครับ เครื่องยนต์4สูบโฟวินพวงมาลัย power นะครับ เครื่องไดเรกดับไม่เลย สตาร์ทง่ายนะครับ สตาร์ทเลย มาเก็บเลย มอไซค์มา สตาร์ทง่ายครับ ฝากไว้ด้วยครับ KUBOTA L1-265 ครับ เครื่องยนต์ 4 สูบโฟวิล พวงมาลัยพาวเวอร์นะครับ คันนี้เปิดราคาอยู่ที่ 165,000 บาทนะครับ 165,000 บาท สนใจติดต่อมาครับที่นุรถไถมือสอง 082-238-8443 นุรถไถมือสอง เบอร์นี้เป็นเบอร์เดียวกับเบอร์ไลน์นะครับ ร้านเราตั้งอยู่ที่ตำบลลำนารายณ์ อำเภอชัยบาดาล จังหวัดลพบุรีครับ นี่ครับเป็นลำนารายณ์เส้นนี้ลำนารายณ์ลำสนธินะครับ ร้านตั้งอยู่ตรงข้ามโรงเรียนชัยบาดาลวิทยานะครับ ตำบลลำนารายณ์ อำเภอชัยบาดาล จังหวัดลพบุรีครับ 165,000 ครับ เบอร์นี้เลย 082-238-8443 นะครับ นุรถไถมือสอง 165,000 บาทครับ ราคาไม่แพง ตัวรถบวกใบดันนะครับ 165,000โอเคครับผม วันนี้ขอลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ